พระศาสดาปรินิพพานไปตั้งนานแล้ว คำสอนที่ได้สืบทอดกันมา จึงต้องแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะเป็นอำนาจกฎไตรลักษณ์ แต่ส่วนที่ดีก็มีเยอะ จึงต้องใช้วิจารณญาณ แสวงหาแต่พุทธวจนะ ไม่เข้าใจว่านั่นคือสัญญา ภาวนาก็ภาวนาแบบมั่วๆ ไม่เข้าใจคำว่าตะครุบเงา ใครบอกสอนก็ไม่ฟัง ระวังจะเป็นประเภทพุทธวินัย ที่สุดก็ต้องไปตรัสรู้ ซึ่งก็อีกนานแสนนาน พุทธวินัย คือผู้ที่พระศาสดาควรแนะนำสั่งสอน สาวกวินัย คือผู้ที่สาวกควรแนะนำสั่งสอน เวไนยสัตว์ คือผู้ที่ควรแนะนำสั่งสอน คือสอนได้ทั้งพระศาสดาและสาวก แม้พระศาสดาจะประทับอยู่ที่ตรงหน้า แต่ก็ไม่ทรงสอนให้เชื่ออย่างงมงาย ดังที่ทรงตรัสไว้ในกาลามสูตร ทางการสร้างบารมีนั้นยาวนาน แก้ได้ให้รีบแก้ แก้ไม่ได้ก็ตายทิ้ง เรียกโมฆะบุรุษโมฆะสตรี